สวัสดีจ้า วันนี้มากินข้าวกันนะจ๊ะ กับคุณแม่สมหวังนะจ๊ะ วันนี้มีต้มฟัก
มีไก่ทอด
มีต้มฟัก กระดูกหมู แล้วก็มีไก่ทอด แล้วก็มีผัดคะน้าใส่ปลาเค็ม
ฟักไม่อร่อย
อ้าว
อร่อยบอ
อร่อย
หายดียังอ่ะ ไอตัวอร่อยบออะ ข้าวมันอุ่นจนแข็ง
เราซื้อ100มากิน
มันอุ่นหลายมื้อจัด อะไรก็ต้องไม่กิน
เมื่อวานหุงเพิ่มเหรอ
เมื่อวานเนี่ยไม่ได้หุง
อืม คือ อ๋อพี่ทิพย์มาวันนี้
มาแล้ว
อืม
อาจจะอยากกินมะเขือผัด มีมะเขือขาว บอกผัดอร่อย
ใครอะพี่ทิพย์
เดี๋ยวเอามะเขือขาวมา
เมื่อวานเราไปเขาดำกัน
ใคร
บ้านไหน ไม่เหี่ยม
ไปใครไปเขาไปเอง
อืม
แฟนคนชื่อจบ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจบ
ตาคนดำๆอ่ะ
ไอ้
ที่
ไอ้จบก็คือลูกยายเผา พี่น้องคิด
นั่นแหละตาอีตาแต่อืมนั่นแหละ
เออพี่น้องเขา พี่น้องเขา
ไปกันห้าคน ก็ไปก็ บุญพาวาสนาส่งเนาะ ใครทำใครไปก็ได้บุญเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกไปเขาลิง แล้วก็เลยไปอีกไกลหน่อยเนาะอ๋อย้อนกลับมา ไม่ถูกหวยแล้วแหละเรียกชื่อผิดอ่ะ
อืมอืมอืม
เราไม่ได้มี เราไม่ได้มีคิวพาไปกัน <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปของเรานะป้าเนาะ
อืม
เราไปจากบ้านเราสบายใจกว่า
เขามาคุยให้ฟังเนาะ เรื่องหลัง
โทรหา
เดี๋ยวสั่งของ เขาก็ไม่มีอะไรกันแล้ว
เดี๋ยวนี้ มาซื้อไหมถั่วงา
เอาไปได้
ตอนนี้หน้ามืดมาอย่าให้นะ อย่าให้ตอนนี้
อร่อยต้มเฉย
อืม
นะ
อืม
เนี่ย ป้าไม่
มันเนาะเราพักผ่อนน้อย ได้กินกลิ่นมะนาว
ใช่ ได้กินกลิ่นแซ่บ
อืมกลิ่นมะนาวพวก อันนั้น ต้องไว้ตอนเย็น
ๆไม่มีเวลาพักผ่อนไปกันตลอดตลอด
อืม
ไปหาหวยต้องใจดีๆ
เผื่อ เราทำโรง
ไปเขาลังต้องใจดีๆอย่ารีบร้อน
งานเราอยู่ตัวเราก็สบายแล้ว
พักให้หายเหนื่อย
กายใจต้องชื้น
พระบวชใหม่ให้3-4มั้ง <laughs>
ช่วงนี้ เทวดาท่าน จำศีล
มันเป็นกับ ชะตาปีชะตาเดือน
อร่อยบอคงชื่อผอม
ฮะ
อร่อยบอ
อร่อย
อืม
อร่อย
โดน บอ
อร่อยจริง
กระพุ้งแก้มเป็นแผลหมดแล้ว ลวดมันแทง
อือหือทรมานระกำกัน ฟังก็เสีย อร่อย
อร่อย ครับบอ
ข้าวเหนียวดิ มีตุนอยู่
ข้าวเหนียวที่พี่กินไม่หมดเมื่อวาน คุณลีเนี่ยเอาข้าวเหนียวเข้าปากไม่กินนะ
เบื่อมันมั้ง พอมันให้บ่อยจัด
ก็กินฮอทดอก ข้าวไข่เจียวหมดจานอ่ะวันนั้น เลยบอกพุงมาเลยนะ ท้องไอ้น่ะ ของมันอ้วนหน้าเป็นกระด้ง
ไปเป็นไข้ซะอีก
งานประจำ
อืม
งานหลักคือเที่ยวไปดูรถไฟ
อืมอืม
เอ้ยงานอดิเรกคือไปเดินครับนั่งรถไปดูรถไฟเครื่องบิน งานประจำคือป่วย
อืมอืม ก็ใครเขาก็ต้องป่วยกัน
มันที่ มาสังเกตมาว่า เวลาที่จะภูรีมาหรืออะไรภูรีปวดตลอดเนาะ
ใช่ ป่วยบ่อยบุรี ภูมิต้านทานไม่ดีแล้วพ่อมันเอาออกวินเรื่อย
ไปรับลูกค้า
เขาบอกว่าไปทักทายลูกค้า
หาลูกค้าทำอะไร
ไปทักทายลูกค้าในตลาด
โอ้
เพื่อได้ทิป
ไม่เดินหมวยค่ะ
เพื่อได้ทิป
อืมอืม
ร้านนี้สัก10 บาทร้านนี้20 บาท
เขาจะให้หรือ
อืม
ไม่ให้แต่จะขอของกินมัมมัม น้องหิว ก็บอกน้องแม่น้องหิว
ยายหมวยน่าจะจุนเบิร์ดมันมั้ง มันจะได้มีเงินเลี้ยงลูก
พอเราต้นที่จะตายออกก็จะดีนะว่า ต้นมะม่วงต้นนี้เอาออกเหอะ
ต้นไหน
เนี่ย
ต้นไหนอะ ก็เอาออกได้เพราะว่ามันคงไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่มามันลำบากเรื่อง เดี๋ยวมาอนาคตมันใหญ่รถเราจอดตรงนั้นก็ไม่นี่อะป้าครับ
ไม่ใช่ มันไม่ได้แล้วล่ะดูท่า
เอาไว้สักต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ได้
โน้นก็น่า
เอาไว้กินก่อนเนาะ
โน้นก็ไม่น่าจะไว้เดี๋ยวดูอาการมันก่อนว่า
เฮ้ย
มันจะสูงหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปซื้อที่มันมีต้นมะม่วงอันนั้นแล้ว
อืมเดี๋ยวเราซื้อกินเอา มันไอ้นี่
เดี๋ยวมันเลื่อยออกนะ
ฮะ
เลื่อยออกกันมั้ย
เนี่ย
อืม
ก็จะไว้ดูก่อนไม่ใช่เหรอ มันกำหนดมัน3 ปีมันจะออกลูก
ก็เอากินลูกสักลูกนึงก่อนใช่ไหม
ลองดูว่ามันจะออกไหม
อ่า แล้วกิ่งกันข้างนี้ก็มันฉลับมาตัดออกก่อนนะ
ถ้าปีหน้าไม่ออกเราจัดการมัน
กิ่งนี้มันจะมา
เราคอยเอากิ่งบนไว้เราจะไม่ให้มันสูง
ใครก่อนนะ
อืม
ก็ต้องตัดเลยเหรอ
บ้านพี่แมทน่ะออกแล้วมะม่วงอ่ะ
ถ้ามันเดี๋ยวนะมันจะจอดรถลำบากนะ
ใช่
ไปซื้อกินเถอะ2 โลก็อิ่มแล้ว
อืมจริงๆโลก็กินนะ
ถ้าตัดแล้วมันจะโล่งป้า
อืม เอาออกก็ได้พูดถึงเอาออกก็มันที่เราไม่เสียดายมันมาก
ใช่
เดี๋ยวถ้าเรามันได้ลูกก็เราก็ลังเลอีก
เอาไปเลยต้นหนึ่งเอาไว้นี่ต้นหนึ่งนะ
ต้นนี้ก็ ไม่น่าจะ
ต้นนี้ไว้ก่อน เพราะมันยังบังดงบังแดดอะไรตอนเย็นได้
อืม
แต่ตรงเนี้ย เราจะได้เดินสะดวกแล้วเวลารถมันจอดป้ามันนี่เดี๋ยวไปแทงขึ้นหลังคาอีก
มันไม่มีลูกอยู่แล้วแล้วถ้าเอาอยู่นี่คุมมันอยู่อะ
เพราะสารอาหารมันไม่ครบ
ใช่ใช่มันไม่ได้อากาศ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อืมอร่อย
ไว้เจอกันนะจ๊ะ
ลอง